Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเสี่ยงดวงกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็สุ่มผลแจกผู้เล่นใหม่นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะฮะ7 ID ในวันนี้เนาะ ก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมมีผู้เล่นใหม่ค่าหัว 350 แล้วก็ 570 นะครับผมก็คือคนนี้เนาะไปเดี๋ยวไปสุ่มผลมาให้เขากันดีกว่านะครับ let's go โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูผลแรกกันดีกว่านะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะฮะ มา 3 2 1 ป้าบ โอ้ผลสโมกโอเคพอได้ท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวไปแจกเด็กเกาะแรกกันดีกว่านะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ไอ้นาย คนนี้ใช่ไหม อ่ะคนนี้ค่าหัว590ท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวโยนให้เลยแล้วกัน ชึบ โยนผลให้แล้ว <laughs> มีผลอยู่ในมือเฉย กินเลยโอเคกินเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคก็แจกไปแล้วนะครับผลแรกผลควันนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาดู ID ที่2กันดีกว่าว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับไป โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่2แล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นค่าหัว148อยู่1คนแล้วก็ค่าหัวหลักพันโอ้เพียบเลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะได้ผลของเราไปนะฮะแล้วเราจะได้ผลอะไร ไปสุ่มกัน ชึบ มาดูผลที่2ของเรานะครับผม มา 3 2 1 ป้าบเข้าให้ ผลอะไรอ่ะเอ้ยผลยางนะผู้ชม คนนี้ปะ คนนี้ใช้ผลแมกมานะครับผม แล้วคนนี้ เฮ้ยคนนี้ค่าหัว148เองนะผู้ชม นี่คนนี้นะครับผมเดี๋ยวผลยางให้เขานะครับ เอ้าแตกเฉย โอ้ ไปเกิดเกาะไหนอะนั่นอะ เกิดเกาะนี้ปะไปเพื่อน ผลปีศาจผลปีศาจ ผลปีศาจ เอาไหม โอเคเอาไปแล้วนะครับผมผลยางนะฮะค่าหัว148เองนะครับ กินปะ กินดิกิน โอเคแจกเรียบร้อยละ แจกไปแล้วนะครับผม ID ที่2ผลยางนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดู ID ที่3กันดีกว่านะครับไป โอเคครับผม ID นี้นะครับเป็น ID ที่3นะแล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นใหม่ค่าหัว38อยู่1คนนะครับ น่าจะเป็นคนนี้ปะ อ๋อฟุตพีทได้เดี๋ยวเราไปสุ่มผลมาให้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ID นี้ผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ผลที่3ของเรา3 2 1ปาบเขาให้ ผลแสงท่านผู้ชม เอ้ยแต่คนนี้ผู้เล่นใหม่เขาอยู่ตรงนี้แต่คนนู้นเขาเป็นคนขอเราอะ เดี๋ยวผมให้คนนู้นแล้วกันเนอะฟุตพีทเมื่อกี้นะ โอเค ให้คนนี้ปะ ฟุตพีทฟุตพีท เอาไป เอามาให้แล้วผลแสงนะครับผลนี้ดีนะฟาร์มดีด้วยนะครับผม โอเคกินไปแล้วนะครับผมยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนี่ครับ ผลแสงนะครับนี่มีดาบด้วยนะ <laughs> You are the best <laughs> โอเคโอเคโอเค โอเคครับผมก็แจกไปแล้วนะครับผลที่3นะครับผลแสงนะฮะก็ยินดีกับผู้ที่ได้ด้วยเนาะโอเคก็เดี๋ยวเราย้าย ID ไป ID ที่4กันดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะฮะไป โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่4นะแล้วก็มีผู้เล่นใหม่ค่าหัว160อยู่1คนนะครับ น่าจะเป็นคนนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปสุ่มผลปีศาจมาให้เขากันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ ชึบ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมผลที่4ของผมนะครับผม3 2 1ป้าบก็ให้ ผลช็อปคนนี้ค่าหัวเท่าไหร่อ่ะ คนนี้ค่าหัว 6,000 ผลช็อปเอาเหรอ เอาไปให้เด็กใหม่ดีกว่านะครับผม เอาไปให้เด็กใหม่ดีกว่า โอช็อป <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาไปให้เด็กใหม่กันดีกว่านะครับ ก็คนที่มาขอนะเขาค่าหัว 6,400 นะก็ค่าหัวเยอะอยู่นะน่าจะแบบมีตังสุ่มแหละ โอเค กำลังฟาร์มเลยนะครับผม สู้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  สู้ๆสู้ๆ เอาผลไหม เฮ้ยไม่เอาผลปีศาจด้วย นายเอา ชึบ ยัดเยียดเอา โอเคแจกไปแล้ว ผลช็อปนะครับผม โอเคก็แจกไปแล้วนะครับผมผลที่4นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูผลที่5กันดีกว่าว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรเอ้ากินไปแล้วนะครับผมเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยไปเดี๋ยวไปสุ่มผลที่5กันนะครับผม let's go โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่6นะแล้วก็มีผู้เล่นใหม่ค่าหัว10อยู่1คนนะครับผม อยู่เกาะนี้ปะ ไม่อยู่เกาะนี้นะครับ ไปอยู่เกาะไหนอะ แล้วก็ทหารเรือมีผู้เล่นใหม่ค่าหัว10อีก1คนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเจอใครเนาะถ้าเจอใครก่อนก็ให้คนนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูผลที่5ของเรากันนะครับผมว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะฮะ มา3 2 1 ปาบเขาให้เอ้ยผลฟินิกซ์ ผลฟินิกซ์ท่านผู้ชม โอ้คนนี้ค่าหัว10นะครับผม นี่ผลฟินิกซ์ โอ้ คนนี้เขามีผลควันอยู่แล้วนะครับผลควันมันดีอยู่แล้วอะแล้วคนนี้ค่าหัว โอ้คนนี้ค่าหัว1,200,000อ่ะคนนี้ค่าหัว1,200,000นะครับคนนี้มีผลฟันอยู่แล้วนะครับผม ผลควันมันดีอยู่แล้วนะครับมันไม่เหมาะกับผู้เล่นที่แบบเลเวลต่ำนะครับ โอเคโอเค ก็เดี๋ยวเราแจกให้ผู้เล่นใหม่คนนี้แล้วกันเนาะ ก็คนรักเพื่อนนะครับผมบอกให้แจกให้คนนี้เนาะอ่ะคนนี้ก็เป็นผู้เล่นใหม่ค่าหัว10ด้วยนะครับผมอ่ะเอาไปก็ได้นะครับ แจกคนนี้ไปแล้วกันเนาะ ก็เสียดายผลควันแทนเขาเนาะเพราะว่าผลควันมันก็ดีอยู่นะ โอเคกินผลฟินิกซ์ไปแล้วนะครับผมโอเคก็ ID ที่5นะครับสุ่มได้ผลฟินิกซ์มาเดี๋ยวมาดู ID ที่6กันดีกว่านะว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรเนาะไป โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่6แล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นใหม่อยู่1คนค่าหัว0เองท่านผู้ชม MNJ น่าจะเป็นคนไทยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรใน ID นี้เนาะ ผู้เล่นใหม่เป็นฝั่งทหารเรือนะครับเดี๋ยวไปสุ่มผลก่อนแล้วก็ไปตามหาเขาเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรใน ID นี้เนาะ มา3 2 1 ปาบเขาให้เฮ้ย ผลพระมาอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้ มาบ่อยเกินผลพระนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปเกาะทหารเรือกันดีกว่านะครับ โอเคมาแล้วนะครับนี่ทหารเรือนะครับผมไปเพื่อน เอาไหมเอาผลพระไหม อ๋อเขามีผลไฟอยู่แล้วอ่ะ เขามีผลไฟอยู่แล้วนะครับ พอดี เขามีผลไฟอยู่แล้วอ่ะ เอาไปให้ใครดีอ่ะ เอาไปให้คนที่เกาะลิงดีกว่าท่านผู้ชม คนนั้นมีผลแสงนะครับ เสียวอะเสียวอะเราโดนทีเดียวเราก็วันช็อตเลยนะท่านผู้ชม โอ้ยเสียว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  โอ้ยเขามาล่าค่าหัว โอ้ยคนนู้นเขามีผลรูมอยู่แล้วนะครับ โอ้ยเราเสียวมากเลยอะเดี๋ยวผมขอเอาผลไปทิ้งก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมเอาผลมาซ่อนก่อนแล้วกันแล้วก็ไปให้เขาคิว1คิวนะครับท่านผู้ชม พอเขาคิวเสร็จเราก็จะเป็นโหมด off PVP นะครับ โอเคเรียบร้อยเรากลายเป็นโหมด off PVP แล้วนะครับ ชึบเก็บผลนะครับผมแล้วก็ตามหาทหารเรือคนที่2นะครับเมื่อกี้คนแรกเขามีผลไฟอยู่แล้วไง อ่ะ คนนี้ก็มีผลแสงอยู่แล้วอ่ะ ทหารเรือคนนี้ก็มีผลแสงอยู่แล้วนะครับคนนี้มีผลไฟ แล้วก็คนนี้อ่ะ เจอแล้วท่านผู้ชม อ่ะเราเจอแล้วนะครับเจอแล้วเราเจอผู้เล่นค่าหัว 2,000 แล้วนะครับผม นี่คนนี้เนาะไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า อยู่ปะ โอเคอยู่นะครับผม อ่ะแจกผลพระให้ยินดีด้วย FC เจอ FC ด้วยนี่ครับ เรียบร้อยแจกผลพระไปแล้วนะครับผมก็แจกไปแล้วนะฮะ ID ที่ 6 ได้ผลพระนะฮะโอเคก็เดี๋ยวมาดู ID สุดท้าย ID ที่ 7 กันดีกว่าว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับไปดูกัน โอเคครับผมท่านผู้ชมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่ 7 ID สุดท้ายแล้วก็มีผู้เล่นใหม่ค่าหัว 170 แล้วก็ 492 เนี่ยครับ อยู่เกาะนี้ปะ ไม่อยู่ที่เกาะนี้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปสุ่มก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวหวังว่าจะเจอที่เกาะสุ่มเนาะ โอเคมาถึงเกาะสุ่มแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวตามหาผู้เล่นใหม่กันนะครับใช่คนนี้ปะ ใช่นี่ครับผมคนนี้ค่าหัว 492 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรให้เพื่อนคนนี้นะครับ มา 3 2 1 ปั๊บ โอ้ผลดาร์กกูดอยู่นะ โอเคเลยนะท่านผู้ชม ผลมืดดีอยู่นะ เอาไหมเพื่อน โอเค ก็เราให้ผลมืดเข้าไปแล้วนะครับผม กินเลย โอเค ก็กินไปแล้วนะครับ ผลมืดนะฮะ โอเค ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปสุ่มผลแจกผู้เล่นใหม่นะครับ ทดสอบดวงเนาะ ก็ได้ผลฟินิกซ์นะครับผม แล้วก็ผลพระด้วยนะครับ ที่ราคาเกินล้านเนาะ โอ้โห วันนี้ก็ดวงยังดีอยู่นะฮะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องเราด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
I think we know.